มืดเปล่าวะเดี๋ยวกล้องมืดไหมไฟช่วยได้ไหม
ไปไม่ต้องเหลือง โอเคเราขาวอยู่แล้ว เอาเลยเลย
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ๊อบ Rich Man Car นะครับแล้วก็อยู่กับพี่นุด้วย
อ่าฮะจะพี่นุนะครับพี่สนุออโตเซลนะฮะ
ครับผม ก็วันนี้เราก็ มาแนะนำตัวกันนะครับผมให้รู้ว่าเอ้ยเราขายรถกันจริงๆ
ครับผม อ่า
อยู่หน้างานกันจริงๆอย่างวันนี้เราก็นั่งกันอยู่นี่
ใช่ เนี่ยเห็นเห็นเลย
เห็นเลยประกาศรอบๆก็ติดต่อได้24ชั่วโมงไหมพี่นุ
โอ้24 ชั่วโมงครับขอให้ทักมาเถอะฮะ
ได้ สอบถามมาได้นะครับผมข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติม ก็จะมาบอกเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ใช่
ครับ
ก็ครับ
ฮัลโหลครับผมสวัสดีครับ ต่อเนื่องเลยนะครับเมื่อกี้พี่นุแล้วก็พี่จ๊อบเขาแนะนำตัวไปแล้วนะครับ ส่วนผมนะอนุชาซื้อขายรถหรูนี่ ก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับ นะวันนี้พี่จ๊อบมีดูรถด้วยนะครับ
มีวันนี้
เป็นรุ่นอะไรครับ
GLA 250นะครับผมเดี๋ยวรอเลยจบสดแน่นอนคันนี้
อันฟันธงไหม
ฟันเธอเลยครับ ครับผม
ฟันธงครับไม่ใช่ฟันเธอ ฟันธงนะครับ
เพราะว่าลูกค้าก็คุยง่ายเลย
วันนี้ประสบการณ์พี่นุมา ทำจริงจังนี่ กี่วันละ
ก็2 อาทิตย์นะฮะ2 อาทิตย์ได้ ก็มีคนติดตามพอสมควรนะฮะ
พี่นุก็มีนัดดูนะครับนัดดูวันแรกเป็นไงบ้างครับ
ไม่มาครับ <laughs> เขาติดธุระ
เป็นละนะครับ
นะฮะเดี๋ยวมาวันหลังครับ
ดูแล
ใช่ใช่นี่เป็นนักขายต้องเงี้ยครับต้องเผื่อใจไว้นะครับ ก็คือถ้าบวกมากไปมันก็จะทำร้ายจิตใจเราเองนะครับ ถ้าคิดลบไปเราก็จะขายไม่ได้นะอยู่กับความพอดีนะครับผมนะฝากด้วยเลยกันนะครับ ก็อัปเดตรถล่าสุดนะฮะจากตอนนี้เราอยู่ที่
Benz Beyond นะครับผม นี่ก็
พี่นุอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
เบนบิออน
อ๋อ สุดยอดเลยเว้ย <laughs> เด็กนอกทั้งนั้นนะครับผมนอกคอก <laughs> ที่เบนซ์บิยอนนะครับตอนนี้รถที่น่าสนใจ
โอ้มีรถใหม่เยอะนะ
คือเป็นรถ2ประตูนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมว่า แต่เป็นสีดำเป็น C Coupe 2ประตูนะครับเป็น250ปี17และ18นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้ดูนะฮะอัปเดตให้ดูนะครับ คันนี้ ราคาอยู่ที่ 2,390,000 ปี17นะครับ ส่วนปี18แท้นั้นราคาอยู่ที่ 2,490,000 บาทนะครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยกันกับทีมงานพวกเรานะครับผมอนุชาซื้อขายรถหรู
Rich Man Car ครับ
พิษณุออโตเซลครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ